นายน้อยเติ้งพวกเราควรทำอย่างไรต่อไปดี เจ้ารีบส่งคนไปตามพ่อของข้ามา และส่งกำลังคนมาล้อมที่นี่ไว้ด้วย และเก็บข่าวการตายของพวกมันให้เป็นความลับ ตระกูลเติ้งของข้าเป็นตระกูลที่ทำการค้าเกี่ยวกับสมุนไพรอันดับต้นๆ พวกมันจะต้องตายด้วยสมุนไพรพิษของข้า ผู้อาวุโส เมื่อครู่ข้าเสียมารยาทกับท่าน ข้าจึงมาเพื่อขออภัย ได้โปรดดื่มสุราถ้วยนี้เพื่อรับคำขออภัยจากข้าด้วย รสชาติก็พอใช้ได้ แต่ว่าฝีมือของเจ้ายังอ่อนหัด รสชาติสุรานี้อาจจะไม่ดีเท่าสุราที่ท่านกำลังดื่ม ข้าต้องขออภัยด้วย เฮ้อ ข้าไม่ได้หมายถึงสุรา แต่ข้าหมายถึงพิษที่อยู่ในสุราต่างหาก มีสามสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สิ่งแรกคือตัวยาใส่น้อยเกินไป 2 คืออุณหภูมิ และ 3 การกลั่นนานเกินไป ข้าให้เจ้าแค่3คะแนน เจ้าใส่พิษในสุราหรือ เหตุใดเจ้าถึงต้องวางยาตะลุงขี้เมาของข้าด้วย ก็พวกเจ้ามันเกะกะลูกตาของข้านี่ หากว่าเจ้ายังมารบกวนตะลุงขี้เมาอีก ถือว่าเจ้าตั้งใจมาดูถูกข้าเช่นกัน น้อยน้อยท่านพ่อของท่านมาแล้ว ฮ่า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 พ่อของข้ามาแล้ว พวกเจ้าไม่รอดแน่ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านต้องช่วยข้านะ ท่านพ่อ นั่นเจ้าสองคนนั้นแหละ หือ พวกเจ้าคุกเข่าลง ท่านคือ ท่านผู้มีพระคุณ ว่ายังไงนะท่านพ่อ ไอ้เจ้าลูกบ้ามัวอยู่คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ นะนายท่าน จำไว้หากไม่มีท่านผู้มีพระคุณท่านนี้วันนี้ก็ไม่มีตระกูลเติ้ง ท่านผู้มีพระคุณท่านจำข้าได้หรือไม่ ช่วยเล่าเรื่องของเจ้าให้ข้าฟังที เมื่อ40 ปีก่อนขอทานตัวน้อยที่อยู่ตรงนั้นก็คือข้า ขอทาน ที่เจ้าบอกว่าขโมยมาเจ้าขโมยอะไรมาหรือ ข้าว่าในห่อผ้านี้จะต้องมีอะไรอยู่แน่ๆ เจ้าไม่คิดว่าตัวเจ้าเองจะถูกจับได้เลยหรือ ทองอีกแล้วของพวกนี้มันไม่น่าสนใจเท่าภาพวาดอักษรเลย เอาเถอะของพวกนี้มันไม่น่าสนใจเลยสักนิดข้าไปหาของอย่างอื่นต่อเลยดีกว่าฮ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 ่า ท่านทั้งสอง ท่านให้ทองข้าเยอะไปแล้ว เก็บไว้เถอะพวกข้าเอาไปก็ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไร เก็บมันไว้เจ้าจำเป็นต้องใช้มัน เจ้าเป็นเด็กดี ถ้าเช่นนั้นข้าบางอย่างกับเจ้า นี่คือวิธีปรุงยาที่ข้าเพิ่งค้นคว้ามา มันมีผลน่าอัศจรรย์อย่างมากต่อร่างกายของคนทั่วไป วิธีปรุงยานั่นมันจะทำให้เจ้ามีอยู่มีกินตลอดชีวิต ท่านให้ทองให้ความรู้แก่ข้า จนตอนนี้ข้าร่ำรวยมหาศาล ท่านพ่อ นั่นเจ้าคนจนสองคนนั่นแหละ ทั้งชีวิต คงไม่อาจตอบแทนบุญคุณของท่านจนหมด ได้โปรดผู้มีพระคุณไปที่ตระกูลของข้าด้วยเถอะ ตราบใดที่มีสุราชั้นดีข้าก็เต็มใจตอบรับคำเชิญ ท่านพ่อ ท่านจะชวนคนนอกเข้าไปในตระกูลได้อย่างไร เจ้าลูกชั่ว เจ้าไม่พูดไม่มีใครหาว่าเจ้าเป็นใบ้หรอกนะ ข้าเจ็บ หลี่ชิงนิ่วของพวกนี้มีประโยชน์ต่อเจ้าทั้งนั้น ท่านจะสอนวิธีปรุงยาให้ข้าหรือ ยิ่งไปกว่านั้นข้ามีวิธีเล่นแร่แปรธาตุเพื่อเสริมพลังให้แก่อาวุธของเจ้าได้ด้วย ถ้าเช่นนั้นข้าจะเสริมพลังให้เจ้าดาบหักของข้าได้หรือไม่ เจ้าเคยได้ยินเจียนหวานหม้อหรือไม่
ว้าว ในที่สุดข้าก็จะได้เสริมพลังแล้ว